โดยช่วงที่มีฝนตกหนักต่อเนื่อง แล้วก็ตกหนักแบบนี้ยังจะมามีกระแสข่าวในโลกออนไลน์อีกค่ะว่าจะมีพายุเกิดขึ้น 9 ลูกในช่วง 6 วันนี้ ทีนี้ล่ะค่ะพอข่าวนี้ถูกแชร์ออกไปเนี่ยนะคะ ทีนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาต้องออกมาชี้แจงถึงกรณีนี้แล้วล่ะค่ะ โดยจากกรณีนี้นะคะที่มีการโพสต์ข้อความ มีการแชร์ มีการส่งต่อออกไปในโลกออนไลน์นะคะ ใจความเนี่ยสรุปออกมาดังนี้ค่ะว่า ในช่วง 6 วันนี้จะเกิดพายุ 9 ลูกพร้อมๆกัน แม้พายุจะไม่ได้เข้าไทย แต่ทำให้เกิดร่องมรสุมที่รุนแรงที่สุด รวมถึงจะทำให้ทั่วทุกภาคของไทยมีฝนตกหนักมาก และทำให้จีนต้องเพิ่มการระบายน้ำจนทำให้จังหวัดที่อยู่ติดริมแม่น้ำโขงจะเกิดน้ำท่วมสูง 2 เมตร ในพื้นที่ภาคกลาง น้ำจะท่วมไร่นาและบ้านเรือนเกือบทั้งหมด และน้ำจะท่วมหนักในจังหวัดภาคเหนือตอนบนซ้ำที่เดิม อันนี้คือใจความที่มีการแชร์ออกไปในโลกออนไลน์นะคะ ณ ขณะนี้ ทีนี้ค่ะ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเลยต้องออกมาชี้แจงแล้วนะคะ ว่าข่าวที่ออกมาที่แชร์กันออกไปเนี่ยเป็นข่าวปลอมค่ะ เป็น fake news เพราะว่าจากการวิเคราะห์ของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ จาก ข้อมูลเลยเนี่ยยังไม่มีแนวโน้มเลยค่ะ ว่าจะเกิดพายุถึง 9 ลูกตามที่ปรากฏในข่าวที่แชร์กันออกไปนะคะ แต่อย่างไรก็ตามระยะนี้เนี่ยประเทศไทยก็คงยังมีฝนตกหนักอยู่ค่ะ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงของร่องมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่มีกำลังแรงเป็นระยะระยะ แต่หากมีพายุเกิดขึ้นบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ทะเลจีนใต้ หรือว่าอ่าวเบงกอลที่จะส่งผลกระทบต่อไทยนะคะ ถ้าหากว่ามีพายุไหนจะมากระทบต่อไทยเนี่ยทางกรมอุตุจะมีการประกาศเตือนล่วงหน้าอย่างน้อย 3 วันอย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้ข่าวที่แชร์กันออกไปเนี่ย 9 ลูกใน 6 วันฝนตกหนักน้ำจะท่วม
อืม ครับ
พักก่อนอย่าเพิ่งแชร์
อืม